ในสุภาษิตบทที่สามข้อที่สิบสามมนุษย์ผู้พบปัญญาและมนุษย์ที่ได้ความเข้าใจก็เป็นสุขจริงหนอสุขจริงหนอคำนี้ในพระคัมภีร์ภาษาฮิบรูเนี่ยใช้คำว่าเอเซอร์มีไว้สำหรับผู้ที่ประสบกับชีวิตที่เหมาะสมตามที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ตั้งไว้สำหรับเขาคนเนี้ยเป็นคนที่สุขจริงหนอดังนั้นคนที่รวยมากๆอาจจะไม่ใช่คนที่สุขจริงหนอคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอาจจะไม่ใช่คนที่สุขจริงหนอคนที่มีครอบครัวหวานชื่นอบอุ่นอาจจะไม่ใช่คนที่สุขจริงหนอคนที่สุขจริงหนอในมุมมองเนี้ยก็คือว่าคนที่พบกับชีวิตอย่างที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างเขาผู้ทรงรักเขาตั้งใจให้เขาพบกับสิ่งนั้นพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าปรารถนาให้เรามีความสุขปรารถนาให้เรามีความชื่นชมยินดีในชีวิตปรารถนาให้เราพบกับสิ่งที่ดีพบกับความสุขที่ยั่งยืนและปรารถนาให้เรารับรางวัลในสวรรค์ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยก็เพื่อที่จะให้แผนการอันดีเลิศของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราสำเร็จคนที่มีปัญญาและคนที่มีความเข้าใจคนที่มองเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยสายตาแห่งความยำเกรงพระเจ้าแห่งความเข้าใจปัญญาจากเบื้องบนเขาจะพบกับชีวิตที่มีความสุขที่ยั่งยืนมีความสุขที่แท้จริงเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแทนที่เขาจะพร่ำบ่นทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมฉันไม่เป็นแบบคนนั้นทำไมคนนั้นถึงไปอย่างนั้นทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอันนี้ไม่มีความสุขไม่มีความสุขแต่ถ้าเขามองใหม่ด้วยว่าโอ้ใช่ยำเกรงพระเจ้าเหตุการณ์ทุกอย่างพระเจ้าควบคุมอยู่โอ้ใช่พระเจ้าทรงรักเราโอ้ใช่พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเลิศโอ้ใช่สำหรับพระเจ้าเนี่ยเรื่องในโลกนี้มันชั่วคราวแต่เรื่องในสวรรค์มันสำคัญกว่าเพราะมันอยู่เป็นแสนล้านปีดังนั้นพระองค์เตรียมเราในโลกนี้เพื่อจะได้อะไรบางอย่างในสวรรค์เหตุการณ์ต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เมื่อเขามองด้วยสายตาแห่งปัญญาเช่นนี้ปัญญาจากเบื้องบนเขาจะพบกับความสุขที่ยั่งยืนขณะที่อยู่ในโลกนี้และชั่วนิรันดร์เพราะว่าพอเขามีมุมมองที่ถูกต้องเขาจะตอบสนองอย่างถูกต้องแทนที่เขาจะพร่ำบ่นว่าทำไมถึงต้องเป็นเราเขากลับสรรเสริญพระเจ้าว่าใช่ข้าพระองค์ยอมรับว่าแผนของพระองค์ดีที่สุดแม้ข้าพระองค์คิดยังไงมันก็ไม่ดีนะแต่ข้าพระองค์ขอยอมรับว่าดีที่สุดข้าพระองค์เชื่อในแผนของพระองค์แล้วคิดดูสิชีวิตของคนเช่นนี้เนี่ยตลอดชีวิตของเขาจากนี้ไปจนวันตายโอ้โหคงจะเป็นพบชีวิตที่พบกับความสุขที่แท้จริงแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอันนี้คือคนที่พบปัญญาและพบความเข้าใจก็จะเป็นชีวิตที่พบกับความสุขจริงหนอปัญญาเป็นครูที่ประเสริฐความเข้าใจเป็นสมบัติล้ำค่าใครก็ตามที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ จะมีครูที่ประเสริฐและสมบัติล้ำค่าในชีวิต ปัญญาเริ่มจากความยำเกรงพระเจ้า มองทุกอย่างด้วยความยำเกรงพระเจ้า และเมื่อมองทุกอย่างด้วยความยำเกรงพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะทานความเข้าใจว่าอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เองอ๋อในมุมมองฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างนี้เอง แล้วเขาจะมีครูประเสริฐและสมบัติล้ำค่าติดตัวไปชั่วชีวิต ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง จะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีมุมมองแบบพระเจ้า มีมุมมองฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเราจะมองทุกเหตุการณ์เนี่ยตามที่พระเจ้าอยากจะให้เราเห็น ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่โลกอยากจะให้เราเห็น หรือตามที่ตาของเราเห็นเอง แต่เราจะมองทุกเหตุการณ์ตามความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า การเชื่อใจในความรักของพระเจ้า เรามองทุกเหตุการณ์ว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารู้ดีกว่าเรา พระเจ้ามองไกลกว่าเราเนี่ยแล้วพอเรามองงี้ชีวิตของเราจะพบกับความสุขที่แท้จริง เป็นไปได้ว่าวันนี้ที่เครียดเกินไปนิดหนึ่ง หรือว่าไม่มีความสุข หรือมัวแต่กังวลวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้ามากเกินไป เป็นเพราะว่าเรายังขาดแว่นตาแห่งปัญญาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเรา เพื่อที่จะมีสายตาฝ่ายวิญญาณ มองเหตุการณ์เหมือนอย่างที่พระเจ้าอยากให้เรามอง คือมองตามความเชื่อ ตามความไว้วางใจในพระเจ้า ตามพระลักษณะของพระเจ้าว่าพระองค์รักเมตตาห่วงใยใจดีสัตย์ซื่อ แล้วก็รักเราอย่างที่สุดทรงสติปัญญาล้ำเลิศเมื่อเรามองด้วยเหตุการณ์นี้ว่าพระเจ้าเราเป็นเช่นนี้ เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิต